สวัสดีครับ สุขใจมันนี่นะครับ วันนี้พามาดูที่ดินที่ผืนใหญ่นะครับ อยู่ที่บึงโขงหลงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าทำเลอยู่ตรงไหนนะฮะ สุขใจได้รำร้อง ร้องมันเรื่อยไป เก้าไร่นะครับ ไร่ละสองล้านห้านะครับ นี่ อันนี้ก็คือเทพปานีค้าวัสดุนะครับ นี่คือจุดสังเกตเราอยู่ตรงข้ามนะครับ นี่ครับหน้ากว้าง ผมอยู่หลังที่ดินนะครับผม นั่นคือภูลังกาถ้ำนาคานะครับผม อ่า ดังนั้นที่ตรงนี้เก้าไร่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ย ตรงทุ่งนานี้ก็ใช่นะครับ รวมเก้าไร่จนถึงต้นปาล์มตรงขอบห้วยนะฮะ แล้วก็มีหลักเขตแดนตรงนี้ หลักเขตแดนตรงนี้นะครับ นี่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 นะครับ แล้วก็หน้ากว้างก็คือตั้งแต่ขอบต้นปาล์มจนถึงตรงนู้นนะฮะ กว้างมากๆเลย น่าจะประมาณสักสองร้อยเมตรได้นะ ได้ครับผม เก้าไร่นะฮะ ก็ใครสนใจนะครับ ที่ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูว่าเหมาะทำอะไรบ้างนะครับ ที่ตรงนี้ถมไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไป ถมไปเยอะแล้วเหมือนกัน เหมาะที่จะทำเป็นค้าส่ง หรือทำเป็นรีสอร์ท หรือทำเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ อำเภอบึงโขงหลงยังไม่มีปั๊มปอตอทอนะฮะ หรือในอนาคตทำเป็นสถานีชาร์จอะไรได้ไหมนะฮะ เป็นศูนย์ center อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เหมาะเลย เพราะว่าจะเห็นวิวเนี่ยวิวถ้ำนาคาด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเลยนะครับสำหรับที่ดินตรงนี้ก็ไปนี้ก็จะเป็นเวิ้งทุ่งนาทั้งหมดนะครับ เผื่อซื้อเพิ่มในอนาคตได้นะครับ ด้านหลังก็ซื้อเพิ่มได้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่ดินผืนนี้อยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับ ราคาไร่ละสองล้านห้านะครับ เก้าไร่นะครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวผมพาให้ดูวิวนะครับผม โอเค เดี๋ยวดูวิวกันนะครับ อ่า ใครสนใจที่ดินโซนนี้ก็ทักมาได้นะฮะ วันนี้ก็มีพี่เขาทักมา หรือใครมีที่ดินนะครับ ใครมีที่ดินประมาณสักสิบไร่นะฮะ ทักมาหน่อย สิบไร่ พทบห้าก็ได้นะครับ เพราะว่าพทบห้าก็สามารถขึ้นโฉนดได้เข้าโครงการบอกดินสามนะครับ ที่บึงโขงหลงเลยนะฮะ ก็ใครมีที่นาเก้าไร่นะครับ ทักมาเลยมีคนรอซื้ออยู่นะครับ อ่า ใครสนใจที่ดินที่นี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับ สุขใจมันนี่ดินดีนะครับ เป็นสื่อกลางนะครับผม ใครอยากขายที่ดินก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเค
สนับสนุนโดยผ้าอ้อมผู้ใหญ่เวสเบิร์ก มีแบบเทปและกางเกง ส่งฟรีปลายทางครับ ผ้าอ้อมเด็กก็มี หก ไซส์เลยนะครับ